ช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารนะครับความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์กับช่วง Motoring Update ครับ
Mercedes-Benz รุกตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่อีกครั้ง ด้วยการเปิดตัวรถยนต์ สอง รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ประกอบในประเทศไทยเป็นครั้งแรก The New จี แอล เอ Compact เอส ยู วี Premium กับขนาดเครื่องยนต์ให้เลือก สอง รุ่น ได้แก่ จี แอล เอ สองร้อย Urban ราคา สองล้านเก้าหมื่น บาท และ จี แอล เอ สองร้อยห้าสิบ เอ เอ็ม จี Dynamic ราคา สองล้านสี่แสนสี่หมื่น บาท ควงเก๋ง Compact Coupe สี่ ประตู The New cla ประกอบด้วย ซี แอล เอ สองร้อย Urban ราคา สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท และ ซี แอล เอ สองร้อยห้าสิบ เอ เอ็ม จี Dynamic ในราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท พร้อมมอบข้อเสนอพิเศษภายในงานเปิดตัว ไมเคิล เกรเว่ ประธานบริหารบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า เพื่อเป็นการตอกย้ำถึงภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของตลาดรถยนต์ระดับพรีเมียม Mercedes-Benz ประเทศไทยจึงไม่หยุดนิ่งที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าและผู้บริโภคมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมสะท้อนคุณค่าหลักของแบรนด์ที่ว่าความสมบูรณ์แบบและความหลงใหล มาร์ติน ชูส รองประธานบริหารฝ่ายขายและการตลาดบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า The New จี แอล เอ และ The New ซี แอล เอ รุ่นประกอบในประเทศ เป็นอีกทางเลือกให้กับกลุ่มลูกค้าอย่างเจเนเรชั่นในการเป็นเจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz ที่มาพร้อมรูปลักษณ์ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและปราดเปรียว สมรรถนะทรงพลัง และเทคโนโลยี ความปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารบนท้องถนน โดยผู้ที่สนใจสามารถพบกับ The New จี แอล เอ และ The New ซี แอล เอ พร้อมยนตรกรรมอีกหลากหลายรุ่น ครอบคลุมในทุก segment ได้แล้ว ภายในงาน Mercedes-Benz Star Dome ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง สี่ ตุลาคมนี้ ณ ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ซิตี้ ออโตโมบิล ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์จากัวและแลนด์โรเวอร์อย่างเป็นทางการในประเทศไทย เดินหน้าเต็มกำลังเพื่อสร้างความแข็งแกร่งของแบรนด์อย่างต่อเนื่อง ทุ่มทุนมากกว่า สามร้อย ล้านบาท สร้าง showroom และศูนย์บริการแห่งใหม่สุดยิ่งใหญ่ บนถนนพระราม สี่ เพื่อให้เป็น showroom และศูนย์บริการต้นแบบของจากัว แลนด์โรเวอร์แห่งแรกในเอเชียแปซิฟิก นำเสนอบริการทั้งก่อนและหลังการขายที่ดีเยี่ยมที่สุด ด้วยมาตรฐานระดับสากล เพื่อสร้างประสบการณ์แห่งบริการชั้นเลิศ เช่นเดียวกับ showroom ในประเทศอังกฤษ และเพื่อตอกย้ำสถานะผู้นำในตลาดรถหรูของ City Automobile ที่มอบบริการที่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ คุณภาพที่เที่ยงตรง และการดำเนินงานที่สร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าทุกราย showroom และศูนย์บริการแห่งนี้พร้อมแล้วเพื่อให้ผู้บริโภคในเอเชียแปซิฟิกได้สัมผัสกับบริการและการรับประกันความพึงพอใจที่ดีเยี่ยมที่สุดในตลาดรถหรูของภูมิภาคนี้ โดยการให้บริการหลังการขายทั้งหมดจะมีเฉพาะที่ศูนย์บริการสาขาพระรามสี่เท่านั้น ซึ่งย้ายมาจากศูนย์บริการสาขาพระรามสาม เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาบรรยากาศภายในงาน Thailand International Truck Show สองพันสิบห้า หรือมหกรรมรถบรรทุกนานาชาติประเทศไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ก็คับคั่งด้วยค่ายรถใหญ่และผู้แสดงสินค้ามากมาย ที่พร้อมใจกันอวดนวัตกรรมล่าสุด ด้านสหพันธ์การขนส่งทางบกจัดประชุมยิ่งใหญ่ เอ อี ซี Logistics Summit พร้อมลงนาม เอ็ม โอ ยู ผู้นำ สิบ ประเทศอาเซียน ขานรับสหพันธ์การขนส่งทางถนนแห่งอาเซียน มิสเตอร์มาซาชิ นิชิโอะ ประธานบริษัท นิชิโอะ เรนออล กล่าวขอบคุณหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องและคนไทยทุกคน ที่มีส่วนผลักดันให้เกิดงาน Thailand International Truck Show สองพันสิบห้า ขึ้นในประเทศไทยสำหรับการจัดงานในปีนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้แสดงสินค้ากว่า เจ็ดสิบ แบรนด์ชั้นนำทั่วโลก ที่เชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมการขนส่งและโลจิสติกส์ และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย โดยทุกบริษัทต่างโชว์นวัตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุด และเสริมด้วยโปรโมชั่นต่างๆมาจัดแสดง ให้ผู้ชมสินค้าได้เลือกชมและเลือกซื้ออย่างคุ้มค่า ทางด้านกลุ่มตันจงอินเตอร์เนชั่นแนลยังมั่นใจในเศรษฐกิจเมืองไทย พร้อมวางหมากขยายฐานลูกค้าด้วยการปูพรมส่งรถรุ่นใหม่ เติมเต็มตลาดแบบครบเครื่อง หลัง แปด เดือนที่ผ่านมาเติบโตสวนกระแสเศรษฐกิจ ล่าสุดก็นำรถบรรทุกรุ่นใหม่มาร่วมจัดแสดง ภายในงาน Thailand International Truck Show สองพันสิบห้า เพื่อหวังขยายการรับรู้ในแบรนด์และเพิ่มยอดขายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ มิสเตอร์เกลนตัน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทตันจงอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เปิดเผยว่าตลอด แปด เดือนที่ผ่านมา ฟูโซได้ผนึกกำลังร่วมกับ เดมเลอร์ทรัค เอเชีย เผยโฉมรถบรรทุกรุ่นใหม่ออกสู่ตลาดเมืองไทย ที่ดำเนินธุรกิจโดย fuso truck ประเทศไทย สามารถสร้างอัตราเติบโตได้เพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่ผ่านมา สวนกระแสเศรษฐกิจที่เติบโตแบบชะลอตัวอยู่ณปัจจุบันและในช่วง สี่ เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฟูโซมั่นใจอย่างมากว่าจะสามารถสร้างอัตราเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีปัจจัยหลักมาจากการนำเสนอรถรุ่นใหม่ๆ ที่ครอบคลุมทุกกลุ่มความต้องการ ซึ่งจะช่วยขยายฐานลูกค้าของฟูโซในประเทศไทยให้กว้างขวางยิ่งขึ้น
ทั้งหมดนะครับเป็นเนื้อหาสาระของรายการ Motoring onair นะครับย้ำคุณผู้ชมอีกทีนะครับไปติดตามนะครับเรื่องราวเพิ่มเติมได้ที่หน้า เพจ Facebook
ครับผม
นะครับ motoring onair ก็จะมี เทปย้อนหลัง
ครับ
นะครับการทดสอบและข้อมูลต่างๆจากจากคุณสุชีพนะครับแล้วก็ ข่าวอัปเดตนะครับพอสมควรนะครับวันนี้เราสองคนนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่
ครับผม
กับรายการ motoring onair ครับที่นี่เวลาเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ